คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพาเล่นเกม Zeus vs Hades นะคะ God of War นั่นเอง เออเป็นเกมของค่าย พี พี เนาะทุกคนเนาะ เกมนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ เป็นเกมนี้เป็นเกมที่จ่ายศูนย์เกมแรกตั้งแต่ใน stream เลยทุกคน หนูดีอื่นก็อึ้งเลยอะเออซื้อไม้แบบน่าจะสองสามพันเลยนะจ่ายศูนย์ครั้งแรกของหนูเลย <laughs> ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆเนาะ เออหนูจะบอกก่อนว่าเกมเนี้ยมันมีนรกกับสวรรค์นะ อันนี้คือสวรรค์ อันนี้สีแดงก็คือนรกนะทุกคนนะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอันไหน อ่า แต่อย่างเราต้องอยู่นรกแล้วแหละ เออไม่เหงานะ <laughs> น่าจะมีเพื่อนเยอะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนะคะ มันจะแบ่งเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะทุกคน สัญลักษณ์น่ะ อ่า อันนี้สวรรค์ก็จะเป็นซุดนะตัวแพงสุด เป็นซุด แล้วก็อันนี้เป็นนรกน่ะ ซุดเหมือนกัน เป็นเป็นสีแดงเนาะ แพงสุดอ๋อสวรรค์แพงสุดก็เป็นม้า แพงสุดของนรกก็เป็นหมาป่า ลองลงมาเรื่อยๆนะคะ นก หน้ากาก แก้ว เอ เค คิว เจ สิบ ตามลำดับเลยนะคะ อันนี้คือตัว Y ลงได้ตั้งสาม สาม สี่ ห้า ตัวขึ้นไปเลยทุกคน อ่า scatter ลงสามตัวเข้าฟรีเกมใช่ปะ น่าจะใช่เกมเนี้ยสามตัวเข้าฟรี เกมนี้คือต้องลุ้นแบบตัว Y ลงอะ combo เนาะ คูณเยอะสุดนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าเคยได้สูงสุดก็คือห้าสิบนั่นเอง ลายเดิมพันมีอยู่ด้วยกันสิบห้าลายง่ายๆเลย ไม่ต้องไปสังเกตมันที่รักไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เอาไหนก่อนดีกว่า เอานรกก่อนละกัน เอาภาคนรกก่อนละกัน วันนี้พกทุนมาที่สี่หมื่นหนึ่งนะ เออ นายไปแจก นายไปแจกหนักเกมไออนิเมะมาโห มีทุนเล่นเยอะเลยทุกคน โอเค มาลองเริ่มปั่นก่อนเนาะ นั้นมันจะปั่นเข้าง่ายหรือเปล่า ส่วนใหญ่นะจะชอบปั่นเกมที่มันเกิดโอกาสชนะ future ได้อะปั่นสักห้าสิบหมุนแบบ แต่เกมนี้เปิดไม่ได้ แต่ก็ลองปั่นดูเผื่อจะปั่นเข้าฟรีนะคะ ชึบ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 มันซื้อได้สองแบบนะทุกคน ซื้อแบบถูกกับแบบแพง ปั่นแค่ห้าสิบหมุนไม่เข้าฟรีเราจะเริ่มลองซื้อเลย อย่างละห้าสิบหมุนแล้วกัน ชึบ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 ข้างนอกมันจะมี future ตัวไวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นมาแต่มันไม่เห็นเปิดเลย โอ้โหไวมากเลย โอเค ลองไปสวรรค์สักห้าสิบหมุนดิ ห้าสิบหมุนไป ชึบชับชึบชับ เราต้องการไอเนี่ยไอเหมือนบ้านอะ เออ สามอันเท่านั้น อ๋อ มีเหมือนกัน โอเค ได้คูณสามเนาะ โอ้ย สวยว่ะ combo ถึงกันอยู่เนี่ย แต่คูณน้อยไปหน่อย คูณห้าเอง โอ้ น่าจะแจกน้อยมากนะ ไม่โชว์เลย โอเคค่ะ ผ่านไปแล้วยี่สิบห้าหมุนเลย ยี่สิบห้าหมุนเนาะ ชึบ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  เดี๋ยวลองมาเริ่มซื้อกันเลยนะเดี๋ยวจะไปซื้อสีแดงก่อน ปั่นไม่เข้าจริงๆทุกคนมาแค่สองหลังอะบ้านอะ โอเคมาลองซื้อสีแดงก่อนเลยนะคะ หนูขอซื้อธรรมดาก่อนละกันเขาบอกว่าต้องซื้อหลายๆไม้นะมันถึงจะแตกอะลองซื้อไม้เบาๆเริ่มต้นสามร้อยไปเลยปะเขาเรียกว่าอะไรนะล้างเกลือเออจะล้างได้จริงๆไหมไม้สามร้อยอย่าเพิ่งแตกนะเบ็ดสอง <laughs> ไปแตกไม้แพงๆนู่นเดี๋ยวนะจะซื้อไม้แพงด้วยแบบซูเปอร์นะคะ ได้เท่าไหร่คุณได้คูณสองไปอยู่ที่แถวสี่ค่อนข้างไกลนะทุกคนนะอย่างน้อยขอให้มันแถวสองแถวสามอ่ะอุ้ยสวยมากอย่าบอกนะแตกอ่ะ ดูเกม ดูเกมทำไม้สามร้อยมันกล้าจ่ายใช่ไหมเพราะว่ามันไม้ถูกนี่นะ อ่าเมกามาเลยไม้สามร้อยนึกว่าน่าจะมีกำไรหรือเปล่าเลยกี่หมุนเอ่ยต้องหกหมุน นี่ไงคอมโบวายสวยเซนเซเลย อุ้ยสี่ร้อยไม้สามร้อยอุ้ยมีกำไรเอ้างง <laughs> ดูวายดีถ้าคูณเยอะกว่านี้นะลั่นๆเลยนะทุกคน ร้อยหกสิบกำไรสามร้อยและเซนเซดอกนี้ อ้าวซูเปอร์หนึ่งร้อยสิบสองมันไม่ใช่ตัวแพงเท่าไหร่ ชิบชิบไม่จ่ายแล้วอันนี้จ่ายไหมโห อ่ะโอ้ คิว เอ คิว เมกาหกสิบสี่กำไรเฉยเลยงง คิว เอ จ่ายอยู่ไหนสี่สิบแปดจบแล้วค่ะ ไม้สามร้อยได้มาแปดร้อยเก้าสิบหกเออคือจะลดไปไหนอะ หนูสาจะซื้อไม้ถูกๆก่อนนะนี่ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ซื้อต่อ ปิงปิงโอเคมาสามอันบวกสิบเอ้ยได้สิบ free spin แล้วก็มาลุ้นตัววายต่อนะคะอยากได้คูณเยอะๆอ่ะไม่เคยแตกหนักๆสักทีนะเกม Zeus Hades นี่ทุกคน มีใครเคยได้คูณโอ้โหดูดูหน้าดูหน้ากากนี่ถ้า combo กันเต็มจอนี่สวยเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลามันแตกมันก็แตกหนักแต่เวลามันเกลือมันก็เกลือมากๆเลยนะบางทีมันจ่ายศูนย์ได้เลย โอ้ยได้คูณสองทรงมาอย่างกับไม้ที่แล้วเลย ที่มาคูณสองก่อนตรงเนี้ย แต่ว่ามันไม่มาแล้ว น่าจะมาตัวเดียวหรือเปล่าไม้นี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะแบบถูก ชิบชิบแล้วจะซื้อแบบถูกอีกสักไม้หนึ่งแล้วก็ย้ายไปซื้อแบบแพงกัน เดี๋ยวจะซื้อแบบสวรรค์ด้วยเนาะหูจ่ายศูนย์จุดหกศูนย์ไหมสี่ร้อยห้าสิบไม่เหมือนเมื่อกี้เลย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่าโอเคไม้เดิมนะสี่ร้อยห้าสิบ บาย ชิบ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  อ่ะขออีกไม้หนึ่งเราจะขยับไปซื้อแบบแพงแล้ว โอเคอุ้ยทำไมมันมาแถวนั้นตลอดเลยอ่ะโอเคได้คูณห้าคูณค่อนข้างเยอะนะ หน้ากากไหมจ่ายโหหน้ากากเสียดายว่ะ ชิบชิบขอวายอีก วาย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  โอ้ยไม่น่ารักแล้วอันเนี้ยอันนี้เริ่มไม่น่ารักแล้วอันนี้ได้คูณห้าหมาป่าได้ไนท์มา เจ็ดสิบห้าจ่ายถูกถูก วายไกลเกินน่ะจ่ายไม่ค่อยจะถึงเลยที่รัก โอเคไม้นี้เกลือเนาะเดี๋ยวไปเอาแบบแพงกันบ้างขอให้แตกหนักๆเลย โอเคไม้สี่ร้อยห้าสิบได้มาอีกหนึ่งร้อยห้านะคะ โคตรเกลือ มาซื้อแบบแพงดิ อ่ะ เริ่มไม้เก้าร้อยแล้วกัน ติงติง ซื้อร้านเกลือไปสามไม้เลยเนี่ย ซื้อสามไม้เกลือสองไม้เนาะ มีแต่ก็ได้กำไรอยู่ไม้หนึ่ง คูณสาม โอ้โห คูณสองมาจะหลุด โคตรถูกเลยเกม ขอว่าอีกเยอะๆ ขอว่าอีก ขอว่าอีก ชึบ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  โอ้โห เกลือมาก ปึ้ง ต้องกระตุกแล้วก็ไม่ลงนะ เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไงดี โอ้ยเหลือแค่สี่หมุนสุดท้ายเองอะ ถ้าคูณสองแบบนี้ไม้เก้าร้อยน่าจะแบบขาดทุนยับเลยทุกคน ขาดทุนยับยับ โอเค ไม่จ่ายแล้วหรอมั้งหมุนสุดท้ายแล้ว อ๋อ สองหมุน ปิง โอเค ไม่จ่ายจริง ขอซื้อแบบแพงอีกสักหนึ่งไม้เนาะ ไม้เก้าร้อยใจเจ็ดสิบเอ็ด โหเกลือจนแบบขนลุกอะ เกลือจนใจเจ็บ โอเค ซื้อไม้พันห้าไป ซื้อไม้พันห้าไปเลย ได้มาสิบหมุน หมุนก็สู้ไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกม ไปลงแถวหลังเนี่ยปวดหัวมากอะ แถวหลังเนี่ยโคตรอุเลยทุกคน เออ อุบาทมากเลย <laughs> คือจ่ายยังไงก็ไม่ถึงอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็ ต้องฟุกจริงๆถึงจะคอมโบถึงนะ เคยได้คูณห้าสิบตรงนี้จ่ายโคตรน้อย ถ้าวายไม่ลงแถวหน้าอีกหนูน่าจะโดนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เกม <laughs> เกมลูกรักใครไม่รู้ ไม่ใช่ลูกรักหนูแล้วหนึ่ง ไม้พันห้าจ่ายยี่สิบเอ็ด ลองเปลี่ยนฝั่งไปสวรรค์มั่งเผื่อจะ ถูกโฉลกกับเราหน่อย อ่ะ ขอซื้อแบบแพงเลยอะ เออ ขอซื้อแบบแพงไม้พันห้าสิ นรกมันเกลือ ขอดูสวรรค์ซะหน่อย โอเค มาเริ่มเลย โอเคค่ะ ลงมาแล้ว โอ้ย ขอบกูอยากได้คูณแปด อยากได้คูณแปด ไม้มา มาแค่คูณสองนี่แหละ แนทอะ ได้แต่คูณสองนะ อืม ชิบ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  ไปกันต่อ มันไม่อยากจะลงอีกแล้วหรอ ไม่มาเลย เกลือเนาะช่วงนี้ซุดฮาเดส สู้หลายไม้มากเลยนะ มีคนบอกแนทว่าต้องซื้อหลายๆไม้มันถึงจะแตกนะเกมเนี้ย หนูซื้อหลายไม้ก็แล้วอะไรก็แล้วไม่เห็นจะแตกเลย อันนี้นกนุกคอมโบสวยมาก เซนเซป่ะนี่ คูณสิบเซนเซจริง ได้ห้าร้อยเลย เหลือกี่หมุนห้าจบแล้ว แกก็จบไวเกิน โอ้โห อ่ะลองเพิ่มเบสซื้ออ่ะพันแปดไป เออเหมือนจะดูดีนะ แต่ก็ไม่มีกำไรนะคะ หนูขอซื้ออีก ซื้อย้ำไปเลย เอ้า ลงไว้ คูณเท่าไหร่ได้ อุ้ยได้คูณสี่เลิศอยู่นะ อ่า แล้วก็ อุ้ยอันนี้ไม่จ่ายหรอเนี่ย ชึบชึบชึบซุดของแพง ลงมาอีก ลงมาอีก ปิ้ง โอ้ย จ่ายน้อยจังเลย อยากให้มันมาเต็มเต็มจอ มีใครเคยได้มันเต็มจอไหมมันก็สี่ช่องอะไรเงี้ย เออ มันน่าจะแตกหนักมากเลยเนาะ คือได้สูงสุดสามช่องเองนะจ๊ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง อุ้ยอันนี้สวย อันนี้เซนเซไหม อุ้ยเซนเซ คอมโบของแพงที่รัก ห้าร้อยยี่สิบแปด ไม่แย่ ไม่แย่ ถ้าคูณเยอะกว่านี้แตกหนักกว่านี้ คูณน้อยไปหน่อยคูณสี่ โอ้โห เพิ่งจะมาตอน โอ้โห เสียดาย โอเค คอมโบข้างหน้าน่าจะเซนเซอะ โอ้ย ซุปเปอร์เองเหรอ สามร้อยห้าสิบหก หมุนสุดท้ายแล้ว อ่า ซอยเซนเซแน่นี่ คอมโบซุดเก้าร้อย โอ้ สวยมากค่ะ จะได้เนาะ ลงมาแค่สองหมุนสุดท้ายเอง มานี่พอจะมีกำไรนะ เออ พอจะมีกำรุ่งกำไร ลองซื้อไม้สองพันหนึ่ง ขอซื้อแบบนรกว่ะ ขอนรกไม้สองพันหนึ่ง มา ไม้สุดท้ายละ มันยังหากำไรจากนรกไม่ได้เลยนะ หนูข้องใจ หนูขออีกไม้หนึ่งเดี๋ยวจะเลิกแล้วทุกคน ไม่ได้ก็พอย้ำหลายไม้เกิน มันไม่แตกก็อย่าไปฝืนนะ เออ ไม่ไหวไป ไม่ไหวอย่าฝืน ควรไปนอน โอเคค่ะ ถือว่าลงไวแต่ว่าไปอยู่แถวสี่เลย ค่อนข้างไกลนะ ค่อนข้างจะไกล ห่างไกลความเจริญ ลงมาอีกแถวหน้าๆหน่อย โอ้ไม้สองพันหนึ่งหนูนรกไม่น่าเหมาะกับแนทว่ะ <laughs> ดูแลวขาดทุนยับเลยอ่ะ ไม่จ่ายสักไม้จริงๆเกม โอ้โห เหลือจะเชื่อ ปิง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  โอ้โห ว่าวจนดอกสุดท้ายจ่ายศูนย์ <laughs> ไม้ ไม้สองพันหนึ่งจ่ายศูนย์นี่ไงมันเกิดขึ้นจริงๆนะ เออ มันเกิดขึ้นจริงๆ <laughs> โอ้โห ขนลุกฟู่เลยที่รัก อ่ะ ขออีกไม้หนึ่งว่ะ นรกอีกไม้หนึ่งมา อู้ไปลงแถวหลังนะ อันนี้อุบาทมาก หนูควรเลิกจริงๆแล้วนะ เออ ตู้ขนาดนี้แกไม่เคยเห็นใจฉันเลยนะเกม อืม เราสู้ไปมันสู้กลับอ่ะ ใจ น่า ไม่จ่ายศูนย์นะ อยากจ่ายยี่สิบแล้ว อุ้ยที่รักขาไม้สองพันกว่า โดนไปหนักเลยนะเกมนี้ โอเคค่ะ ยอมเกมละ หนูขออนุญาตยอมเกลือจริงๆ เกลือสุดๆ เกลือจนใจเจ็บที่รัก ใครชอบเนี่ยก็ฝากจิ้มไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ไหนใครมีเกมดีๆบอกแนทนะ อยากให้แนทเล่นลอยลงช่องเนาะ คอมเมนต์บอกได้นะคะ ใครผ่านมาเห็นก็ฝากแวะจิ้มไลค์ให้แนทหน่อยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้แนทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ